ไม่มีพิธีรีตองอะไรวันนี้มานั่ง อีกมุมหนึ่ง ของบ้าน เป็น มีบรรยากาศ หลังฉากสีเขียว เป็นฉาก ธรรมชาติ <coughs> วันนี้ก็วันที่สี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้ว พรุ่งนี้วันที่ห้ามีนัดกับกองทุนหมู่บ้าน ประเด็นวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ ธรรมะ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ เพราะว่าเราทำคลิปขึ้นมาเพื่อประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติแต่เราไม่ได้ นึกว่าเรา <coughs> เก่งกล้าสามารถอะไร อันนี้ก็ ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ พระธรรมที่พระองค์ได้ทรงแสดงเกี่ยวกับเรื่องของขันธ์ ธาตุ อายตนะ พูดถึงธรรมะ ไปเรื่อย ขันธ์ก็คือขันธ์ห้าแต่ไม่ใช่ขันธ์ห้าที่เขาไป ใส่ขันธ์ แล้วก็ไปถวาย อะไรกันที่ทำว่า อะไรรับขันธ์ห้า จริงขันธ์ห้าไม่ต้องไปรับที่ไหน <coughs> เพราะมันเป็นสภาพธรรมที่เกิดขึ้น กับ อัตภาพ ร่างกายแล้วก็ชีวิตนี่แหละจะไปรับที่ไหน รับมาแล้วจะเป็นภาระต้องดูแลขันธ์ห้าอีก ซึ่ง ความไม่เข้าใจ <coughs> พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็นำเอามาใช้ในทางที่มันไม่ถูกต้องเยอะแยะไปหมด พระพุทธเจ้าแสดงขันธ์ห้า ธาตุ สี่ เรียกว่ามหาภูตรูป ธาตุสี่ อายตนะสิบสอง เนี่ยบางทีมีอะไรอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอินทรีย์ยี่สิบสองอะไรไปเยอะแยะไปหมด แต่ว่า <coughs> ทุกอย่างมัน มันเกิดขึ้นจากตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะใจนึกคิดธรรมารมณ์นี้ มันก็ทำให้เกิด เป็นขันธ์ คือถ้าเราเข้าใจ จุดใดจุดหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งของคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราก็จะเข้าใจ แล้วก็สามารถที่จะบรรเทาเบาบาง กิเลสอาสวะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีละนิดทีละหน่อยทีละจุด ทีละจุดเดียวจุดเล็กๆเท่าปลายเข็มไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพาน มันเป็นอนาคตการที่ไกลมากๆ แต่มี บางคนก็นึกว่าอยู่ใกล้ๆลัดนิ้วมือชั่วลัดนิ้วมือชั่วอะไรพวกนี้มัน มันไม่ใช่เพราะเราต้องค่อยๆรู้ทีละนิดทีละหน่อยจากการกระทบ กันระหว่างอายตนะภายในกับอายตนะภายนอก ขันธ์ แปลว่ากองแปลว่ากอง ตามความหมายที่เราได้ร่ำเรียนมา กอง กองรูปกองเวทนากองสัญญากองสังขารกองวิญญาณ เป็นกองกอง แต่ว่ามันไม่ได้แยก <coughs> มันเกิดขึ้น ชั่วลัดนิ้วมือเหมือนกัน ไอ้ขันธ์ธาตุไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยมันก็เกิด ชั่วลัดนิ้วมือเดียวแล้วมันก็ปรุงแต่งมันเป็นสัญญาเป็นสังขารแล้วก็เป็น วิญญาณรับรู้ไป แต่ชั่วขณะหนึ่ง ขณะที่เราเห็น มันก็มีการปรุงแต่ง เพราะว่า ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยมันก็ต้องคิดมันมีสังขารคิดมันคืออะไรแน่ แล้วก็จดจำเอาไว้เรียกว่าสัญญา เกิดความรู้สึก ชอบไม่ชอบหรือเฉยๆในในสิ่งที่เราได้เห็นเพราะ รูปนี้มีทั้งหมด เยอะไม่ใช่แค่รูปร่างร่างกายไม่ใช่รูปต้นไม้ <coughs> ไม่ใช่ รูปนกรูปปลา รูปไก่รูปเป็ด มัน รูปเนี่ยมันอยู่ที่ ได้ยินก็เป็นรูปเสียงไก่ขันเอกเอกเอก มันก็เป็นรูปที่มากระทบหู กลิ่น โน้นกลิ่นนี้กลิ่นนั้นมันก็เป็นรูป <coughs> รส มันก็เป็นรูป รูปที่มากระทบลิ้นเพราะว่ามันมัน รับรู้ได้แต่รูปไม่มีความรู้สึกใดๆจิตจะเป็นตัวรับรู้ความรู้สึกเหล่านั้น ขันธ์ห้าเกิดเมื่อไหร่ก็เกิดเมื่อตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะใจนึกคิดธรรมอารมณ์มันก็เกิดขึ้น เกิดแล้วมันก็มีเวทนามีความรู้สึกมีอะไรไป ที่เรียกว่าเป็นเจตสิก โลภโลภะเจตสิกโทสะเจตสิกโมหะเจตสิกมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าแสดงสี่สิบห้าพรรษาเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เป็นเรื่องที่เห็นได้ยาก ประจักษ์ชัดได้ยาก เพราะว่ามันเป็น ความรู้สึกที่ต้องใช้ปัญญาในการรับรู้ ทำความเข้าใจ ถ้าไม่มีปัญญามันก็รู้ไม่ได้ เราจะเห็นว่าโลกนี้วุ่นวายเพราะคนขาดปัญญามี <coughs> ตัว ที่ ครอบงำอยู่ก็คืออวิชชาแปลว่าความไม่รู้มันครอบครอบครอบอยู่ เราก็ไม่รู้อะไร เราก็ดิ้นไปตามโลกตามความรู้สึกของคนทั้งหลาย ที่บอกว่าโลกในที่นี้หมายถึง โลกแห่งร่างกายของคน เราก็เลยแยกเป็นทางโลกทางธรรม จริงๆแล้วโลกได้หมายถึง อัตภาพร่างกายของมวลมนุษยชาติทั้งหลายแหล่ ก็เกิดเป็นโรคโลกไม่ใช่โรคเป็นโลก โลกะ ถ้าอัตภาพร่างกายนี้ มันไม่มีแล้วจิตดับ มีแต่อัตภาพมีแต่ร่างกายมีตามีหูมีจมูกลิ้นมีกาย แต่ใจไม่มีแล้วเพราะจิตดับจุติจิตไปเรียบร้อยแล้ว ร่างกายนี้ก็ไม่มีอะไรไม่ได้รับรู้อะไรอีกต่อไป สรุปคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือมีเมื่อปรากฏโลก มีเมื่อปรากฏแต่ถ้าไม่มีตาไม่มีหูไม่มีจมูกไม่มีลิ้นไม่มีกาย ไม่มีใจรับรู้ทุกอย่างมันก็คือวัตถุธาตุอันหนึ่ง แล้วก็ <coughs> ไม่มีอะไรปรากฏ รถยนต์เรือยนต์ ต้นหมากรากไม้ พื้นดินก้อนหินอะไรมันก็ไม่มีแล้วหมด ไม่มีการรับรู้ ไม่มีการประจักษ์ที่เกิดขึ้น ในเรื่องของขันธ์ ขันธ์ห้า บางทีเราก็ไปแยกว่าต้องเป็นรูปต้องเป็นอย่างนู้นต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้น จริงมันก็เกิดขึ้นในสภาพจิตในครั้งหนึ่งแล้วก็ดับทันทีมันดับไป พร้อมกัน ธาตุ หรือมหาภูตะ ได้แก่ดินน้ำไฟลม ถ้าเป็นธาตุหกก็จะมีอากาศมีวิญญาณด้วย เป็นหก ธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ดินหมายถึงความแข็ง น้ำก็คือซึมซาบ เอิบอาบ ทำให้มีความรู้สึก ตึงไหวเย็น ร้อนอ่อนแข็งตึงไหว <coughs> ลม ลมก็คือ สิ่งที่ พัดขึ้นพัดลงไปมาทำให้เรายกไม้ยกมือเกาหัวเกาหูอะไรได้พวกนี้เป็นเกิดจากธาตุลม ไฟหมายถึงอุณหภูมิ ที่มัน <coughs> เป็นพลังงานที่ให้ดำรง ดำรงสภาพธรรมนี้อยู่ได้ นี่เป็นการแยกให้เห็น แยกให้เห็นว่า ความละเอียดของร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่เกิดจาก ยม อะไร เทวดาอินทร์พรหมอะไรทั้งหลายแหล่จริงๆมันเกิดขึ้นจากการ ความประจวบเหมาะเขาเรียกว่าการปรุงแต่ง สภาพธรรมมันมี ความปรุงแต่งมีความพร้อมสมบูรณ์มันก็เกิดเป็นสภาพธรรมขึ้นมา และสิ่งเหล่านั้นมันก็ก่อให้เกิดทั้งความทุกข์ความสุข เป็นไปเรื่อย ธาตุ อากาศ <coughs> อากาศก็คือมันเป็นช่องว่าง ใน ในมือในไม้ในผมในอะไรมันมีอากาศแทรกอยู่ทั้งหมด เราสามารถที่จะตัดเล็บโดย <laughs> ที่มันไม่เจ็บหรือบางทีมือขาด แขนขาดขาขาดเพราะว่า มันเป็นการตัดช่องว่างในอากาศ ใน <coughs> ในอัตภาพในร่างกาย วิญญาณ แปลว่าธาตุแห่งการรับรู้ ดินน้ำไฟลมอากาศแล้วก็วิญญาณวิญญาณธาตุเป็นธาตุแห่งการรับรู้ก็คือจิต จิตก็เป็นธาตุหนึ่งเหมือนกัน ที่จะรับรู้ เป็นเจตสิกเกิดขึ้นมาเป็นความรับรู้ อะไรก็แล้วแต่ แล้วมันเกิดขึ้นเร็วมากแวบแป๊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 บ แล้วก็ผ่านไปดับไปอย่างรวดเร็ว วิญญาณจะเป็นตัวรับรู้หรือจิตจะเป็นตัวรับรู้ว่า อันนี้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 อันนั้นอันโน้นอะไรไปเรื่อย ในส่วนของอายตนะ แปลว่าการเชื่อมต่อ ขันธ์ธาตุแล้วก็อายตนะ อายตนะคือการเชื่อมต่อกันระหว่าง ตากับรูปหูกับเสียงจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรสกายกับการถูกต้องโผฏฐัพพะ เย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวพวกนี้ คือไหวนี่หมายถึงว่าการสั่นไหว เรานั่งรถรถสั่นคลอน ก็รับรู้ด้วยโผฏฐัพพะเจ็บในในกระเพาะเจ็บในท้องเจ็บลำไส้เจ็บพวกนี้ ก็ก็เป็น กาย สัมผัสหรือกายวิญญาณบางทีเราเจ็บหลังเพราะว่าเรายกของอะไรมันอยู่ข้างใน เรามันก็เป็นการเตือนอยู่ภายใน ขันธ์ ธาตุ อายตนะ การเชื่อมต่อ <coughs> ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของวิญญาณ ธาตุ วิญญาณ มโน ใจ ก็คือการรับรู้ จาก ความนึกคิดที่เราคิดขึ้นมา คิดคำหนึ่งจากการที่เราได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องโผฏฐัพพะ ใจก็จะเป็นตัวรับรู้ทั้งหมดเป็นตัว ดูแล คำสอนของพระพุทธเจ้าจึงเป็นเรื่องที่ ละเอียดลึกซึ้งยากแก่การเข้าใจ เมื่อเรามีความเข้าใจสักปลายเข็มเราก็จะ รู้สึกมีความสุข ที่แม้กระทั่ง อะไรจะเกิดขึ้นความเจ็บป่วยทางร่างกาย ความมึนงงหรือร่างกายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอะไรเหล่านี้ เราก็ไม่ต้องไปทุกข์เพราะว่า มันเป็นสภาพธรรมของมัน ที่มัน เกิดขึ้น ตั้งแล้วก็ดับเกิดตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เรื่อยๆไม่มีอะไรที่จะคงอยู่ทนถาวร แม้กระทั่งร่างกายของตนเอง มันไม่ได้ทนถาวรอยู่ตลอดเวลา นี่ก็ใครๆเขาก็พูดกันใครๆเขาก็สอนกัน แต่ความละเอียดลึกซึ้งมันอยู่ระหว่างระหว่าง นั้น วันนี้ก็พูดแค่นี้บุญที่เกิดขึ้นจาก สิ่งที่เราได้พูดไป ก็ขออุทิศให้กับบรรพชนบุพการี พร้อมทั้งเทวดาอารักษ์ภูมิเทวาที่อยู่ตามพื้นดิน ลุกขเทวดาอยู่อยู่ตามยอดไม้ไม่รู้ว่าอยู่ยอดไม้ไหนบ้าง ยอดไม้ทั้งหมด คือเป็นวิมานไม่ใช่ไปอยู่ไปไปเกาะยอดไม้หรือไปไปนอนตามพื้นดิน วิมานหรือบ้านของเทวดาก็อยู่เทวดา รุกขเทวาก็อยู่บนยอดไม้ อากาศเทวาก็มีวิมานอยู่ ในที่ต่างๆบนอากาศ เหาะเหินไปได้ แต่รุกขเทวดานี่น่าจะเหาะไม่ได้ ต้องปีนขึ้น ปีนต้นไม้ขึ้นไปอยู่บนวิมานของตนเอง ส่วนภูมิเทวาก็สบายๆเดินไปตามพื้นดิน เพราะบ้านอยู่บนพื้นดิน ส่วนเทวดาชั้นอื่นๆก็ ร่วมกันอนุโมทนา เพื่อจะได้เป็นประโยชน์รวมทั้ง ผู้ที่มีปัญญา ที่นับถือพระพุทธศาสนา เราก็ช่วยกันเผยแพร่คำสอนที่ถูกต้องของพระพุทธศาสนาหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อสร้างปัญญาให้กับตนเองสร้างปัญญาให้กับมวลมนุษยชาติต่อไป